เป็นปกติค่ะ ที่เราอยากได้รับการยอมรับ แต่รู้ไหมคะว่าการยอมรับจากคนที่สำคัญมากๆ แล้วขาดคนนี้ไม่ได้เลย นั่นคือตัวเราเอง ตัวเราต้องยอมรับตัวเองค่ะ ต้องเป็นที่ยอมรับของตัวเราเองค่ะ ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องไปควบคุม ไม่ต้องไปทำให้ใครรัก ใครชื่นชอบ ใครชื่นชม หรือได้การยอมรับจากคนอื่น มันต้องเริ่มที่เราอะยอมรับตัวเองไหม ภาคภูมิใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นไหม กล้าเป็นตนเองอย่างชัดเจนไหม กล้าปกป้องตนเองไหม กล้าเคารพตนเองไหม กล้ายืนยันหนักแน่นในจุดยืนของตนเองไหม แล้วทำอะไรที่สูญเสียความเป็นตัวเราอยู่ไหม ทำอะไรที่ฝืนใจที่ไม่ใช่เราอยู่ไหม นี่ต่างหากค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าวันนี้เรายอมรับตนเองได้ทุกด้านทุกมุมทุกแง่ทุกความน่ารักทุกความไม่น่ารักทุกความชอบทุกความรักทุกความรู้สึกทุกความเป็นตัวตนของเราค่ะ อะไรดีต่อยอดพัฒนาอะไรไม่ดีปรับปรุงขัดเกลาเพียงเท่านี้เองเราก็สามารถไปได้แบบง่ายๆมากยิ่งขึ้นค่ะ